ถึงจะทุกข์สักกี่ครั้งก็ทนไหว ถึงลำบากสักเพียงไหนจะก้าวไป ถึงอย่างไรก็จะสู้ ดูอีกที ครับสวัสดีครับนะครับ ผมชื่อนายสมัครบุตรสระนะครับผู้ที่แนะนำเข้าธุรกิจนะครับ คุณจำปีแสงทวีสุขครับ ครับตำแหน่งแพลตินัมครบคิวนะครับออยู่ใต้สายงานของ Crown Diamond สว่างหลากหลีนะครับ รายได้รับรายได้อยู่ที่หกสิบห้าล้านบาท นะครับ นะ วันแรกนะครับที่ผมเข้ามาในธุรกิจนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละผมจำได้นะครับผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับเข้ามาวันแรกนะครับผมมีความฝันนะครับเข้ามาวันแรกนะครับมีความฝันแล้วก็เชื่อ เชื่อ upline นะครับเชื่อคุณจำปีแล้วก็ลงมือทำนะครับฝันอะไรรู้ไหมครับ ผมมีหนี้อยู่ สองจุดสี่ ล้านบาทตบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ อ่าผมจำได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าผมไม่ทำตรงนี้เนี่ยยากที่จะปลดหนี้ได้นะครับ สองจุดสี่ ล้านบาทนะครับขายทั้งหมดที่พ่อแม่ให้มา ยากไม่หมดนะครับ ทำไมผมถึงตัดสินใจนะครับวันนั้นผมตัดสินใจสมัครสามร้อยบาทลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็เอาอะไรอีกครับ upline upline ถาม ต้องปิดเอ็กไม่งั้นไม่สมบูรณ์นะครับไปขอเงินเมียมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทปิดเอ็กในวันต่อไป สุดยอดหรือเปล่าครับถาม upline อีกจะให้ผมทำอะไรต่อเรียนรู้ เอ้าเรียนรู้ที่ไหนล่ะ มันจะมีที่ปากเซ งานวายที่ปากเซ ผมไม่มีพาสปอร์ตตอนนี้ ไปทำพาสปอร์ตไปทำพาสปอร์ตนะครับอยู่ที่ศาลากลางหมด หนึ่งพัน บาทไปเรียนรู้นะครับแล้วก็เรียนรู้ที่ขอนแก่น นะครับแล้วก็ไปเข้างาน เรียนรู้ที่ไหนบ้างนะครับ เรียนรู้ที่ขอนแก่นงานวายสองครั้งนะครับแล้วก็เรียนรู้ที่ปากเซนะครับแล้วก็ไป The Success สิบ ที่พัทยานะครับฟรีนะครับนอนอยู่ชั้นที่สี่สิบเก้านะครับ ผมลงมือทำทีนี้ลงมือทำลงมือทำยี่สิบวันนะครับเป็นบรอนซ์นะครับตบมือให้อีกครั้งหนึ่ง สุดยอดนะครับ เป็นบรอนซ์นะครับ ถาม upline อีกว่าจะให้ทำอะไรดี upline บอกว่าไปรับเข็ม ไปรับที่ไหนครับเข็ม อยู่ที่ขอนแก่นก็บอกว่า ผมไม่ไปขอนแก่นได้ไหมครับผมอยากไปกรุงเทพ upline พาไปอีกเหมือนเดิมนะครับวุ่นวายมากนะครับกับ upline เหลือแต่จะไปรับที่บ้านนะครับไม่ให้รับแล้วที่นี่ไปเองนะครับพอวายมันเข้าแล้วไปเองครับ ไม่ได้ไปรับครับไปรับตั้งแต่วันแรกมานี่แหละนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวครับผม ก็มานั่งฟังธุรกิจเออแผนมันใหญ่ดีกว่า คิดถึงครอบครัวมีความฝัน สองจุดสี่ ล้านบาทที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยผลงานของเราเนี่ยถ้าเราไม่รับผิดชอบ เราจะไม่รับผิดชอบเลยหรือผมถามตัวเองไหนใครมีหนี้บ้างยกมือขึ้น โอ้คนไทยมีหนี้ทุกคนนะครับ <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับก็ฝากทุกคนนะครับ ก็พบกันที่ความสำเร็จเนาะนะครับนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณสมัครอิสวัตมากนะคะยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ คนไทยทุกคนมีหนี้แต่ณวันนี้เราต้องการเอาไม้โทออกไปนะคะ มันจะเหลือคำว่าหนีแล้วเราก็จะหมดหนี้ใช่ไหมคะ